สำหรับในคลิปนี้นะครับคนดูผมจะมาเล่นเซตประมาณนี้นะ บอกเลยว่าเซตนี้โคตรโหดทุกคนก็ไม่ต้องสงสัยนะครับทำไมพี่ตาแดงจมูกแดงน้ำมูกไหลอะไรแบบนี้นะครับก็กูเป็นไข้ครับเออกูเป็นไข้นะไม่เป็นไรหรอกมั้งเนาะไม่เกี่ยวกับการเล่น Blox Fruits ไม่เกี่ยวกับการเปิด พี วี พี เลยผมบอกไว้เลยนะเซตนี้โคตรเกรียนเกรียนเกรียนจะจัดเอ้ยกูโดนเปิด มาดิ คอมโบเดียวตายทุกคนโอ้โห
ยินดีต้อนรับร้านเท็ดดี้แมนบริการขายไก่ตันราคาถูก มีทั้งแฟนเพจและเว็บไซต์ สินค้าแนะนำไก่ตันสุ่มหกหมัดผลตื่น ยี่สิบห้า point ไก่ตันสุ่ม สามถึงห้า หมัดผลตื่น สิบห้า point ไก่ตันสุ่มหมัดผลมังกร สี่สิบ point และไก่ตันดาบคู่โอเด้งสุ่มหมัด ไก่ตันโมจิตื่นทุก skill สุ่มหมัดสุ่มโอเด้ง โมจิตื่นบาง skill สุ่มหมัดสุดโหด สามสิบ point และนอกจากนั้นยังมีสินค้าสุดโหด ไก่ตันสุ่มการันตี วี สี่ ของเพียบ ไก่ตันสุ่มเผ่าการันตี วี สี่ tier สิบ ก็มีนะ และยังมีสินค้าพิเศษกล่องวันพีชมีโอกาสออกทุกอย่างเท็ดดี้แมนช็อป
เฮ้ยมันเปิดอีกแล้ว กลับมาดิ อยากซักใจเลยมึงซักใจเหรอฮะมึงซักใจเหรอ มึงลงมาดิ มึงลงมาดิไอ้เหี้ย เฮ้ย อันนี้จะวัดซัวเลยผมว่าถ้าผมเปิดไอ้ไอ้ผลได้เนี่ยไอ้นี่มาเสือกซัว เฮ้ยไอ้ไอ้ผลโมจิไอ้เหี้ย มาดิ เอาเหรอโมจิ เอาเหรอโมจิอย่าลัดกูขอร้อง ผมขอไอ้โมจิก่อนนะคนดู เพราะว่าโมจิมันเกรียนไง โอเคกูได้ มึงจะเสือกดิกูขอร้องกูกดเกตเลยแล้วกันจังหวะนี้ มาครับแล้วกูบ้าจัดแล้วกูบ้าคลั่ง เฮ้ย แล้วกูบ้าจัดแล้วกูบ้าคลั่งมึงมาดิ มึงลงมานี่เลยไอ้หนู มึงลงลงมาที่นี่เลย มึงก็ซักใจเกินมึง โดนแล้วไง มึงโดนกูแล้วไงมึงโดนกูแล้วไงโอ้โหโคตรแรงนี่ขนาดโพสี่ร้อยสี่สิบสองมัดที่แบบยังไม่ตันนะคนดูถ้ามัดโพผมมันตันแบบหกร้อยนี่แบบ damage แรงจัดๆบอกไว้เลยทุกคนเหมือนผมจะเจออีกแล้วนะคนดูมากำลังเปิดกันอยู่ มันมังกรมันแปลงร่างไอ้สัส ว้าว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 ไอ้เคียมันเอาอ่ะ มาดิบนฟ้าเหรอมึงมึงมึงบนฟ้าเหรอมึงฮะ จะตีเข้าป่ะเนี่ยคนดูอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขีย โอ้โหแม่กูครึ่งรอดอ่ะกูจะตาย อุ้ย ไอ้เหี้ยมันมันหายแปลงร่างจังอ่ะ เฮ้ยมันมันหายแปลงร่างละโอเค เอาดิ มึงมาดิไอ้โง่อุ้ยไม่ไม่ไม่มันไม่โอ้แม่งเลือดไม่กระติกเลยว่ะ โอ้โหโอ้ ว้าวกูจะตายอีกแล้วแบบนี้ต้องจัด combo มาซะหน่อย นี่ มึงเจอ combo กู one shot เฮ้ยไม่ one shot เกือบตาย เกือบตายนะเกือบตายนะ ตาต่อไปคือตามึงละมึงยืนนิ่งใช่ไหม เฮ้ย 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 เฮ้ยกูตายชัวร์ไอ้สัส ไอ้เหี้ยกูยอมแพ้กูยอมแพ้มันลุมสองตัวไอ้สัสเลย กูโดนมันลุมผมสองตัวไอ้เหี้ยกูไปแล้วกันกูไม่อยู่ มานี่เลยเอามึงแน่ไอ้เหี้ยนี่กูเอามึงแน่ กูเอามึงแน่มึงจะไปไหนมึงเอามึงแน่นั่นแหละ
เฮ้ย ขอร้องอย่าลุมเท่านั้นแหละเฮ้ยกูโดนอีกแล้ว โอเคมันไม่ลุมไม่ลุมไม่ลุมสวย เฮ้ยโอเคเพื่อนมันไม่มาแล้วด่ะ ได้อยู่ได้อยู่ ขอหนึ่งหนึ่งก่อนนะจ๊ะ อย่ากูขอร้องไอ้เหี้ยมันจะลุมอีกแล้วว่ะไอ้สัตว์ ไม่ไหวจะเคลียร์กับพวกนี้เลย ไปไกลใจโง่ ไม่กล้าเปิดเลยว่ะคนดูเดี๋ยวกลัวมันจะลุมอ่ะ ลูกตุ๊ดเอ้ย นี่ เฮ้ยเฮ้ย วาละไอสัตว์โดนคอมโบวันสัตว์ ไอ้เฮียเรียบร้อยไอ้เฮียแม่งขี้กลมขี้ลม ไอ้เฮีย ช่องทางการติดตาม BMKTV ช่อง YouTube BMKTV อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับช่อง TikTok BMKTV หนึ่งสอง อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับผมลงคลิปทุกวันเลยนะแล้วก็ขาดอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคน Facebook BMKTV Waetthaisong นะครับก็อย่าลืมมาแอดเพื่อนมาติดตามทางช่องทางนี้ได้นะครับ แล้วก็ผมฝากอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับว่า ผมกลับมา stream ทุกวันแล้วนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมมาให้กำลังใจมาเล่นด้วยกันได้นะครับทาง stream BMKTV เลยนะครับอืม